หาวหาวอยู่นั่นแหละหาวแต่ไม่นอน นะ
เคน
ปล่อยให้ง่วงให้เต็มที่อะ
ไม่นอนเหรอ
หงายตึ้งลงไป เอ๊ะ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 ทำอะไร
อืม ได้ดูทีวี
เอ๊ะ เอ๊ะทำอะไรทำอะไร ทำอะไร
เดี๋ยวตีนะ
ทำอะไร ทำอะไร เอ๊ะ
โอ้ข้าวนอนแล้วเหรอโอ้ ไม่ต้องให้คินนอนเลยนะ คินไม่ยอมนอน อืมเล่ายังไงเดายังไง อ่ะมองแมวนั่นแหละไม่นอน
เริ่มนิ่งแล้วนะเริ่มจะนิ่งแล้ว เริ่มจะนิ่งแล้ว
ไม่นิ่ง
เริ่มมันนิ่งแล้วเริ่มจะนิ่งแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ เฮ้ย ยังไง
อ้าว
หาเป็นสิบฟอดแล้วก็ไม่นอน กินกาแฟมาแล้วเปล่านะฮะ เอ๊ะ
อ้าว
อ้า ทำไมอะลูกทำไมไม่นอนหืม
อ้าว
ฮะ ทำไมอะ
เออทำนะ
คิน พาคิน นอนข้างพี่ข้าวไหมล่ะ
อ้าว
หืม
อ้าว มันนั่งได้นานขึ้นแล้วนะ
อืม นั่งจ้องแมวอย่างนี้แหละไม่นอน
เย็นมันก็นั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่ตั้งนานจนพ่อมันไปกินข้าวอาบน้ำเลย มันร้องตอนเธอออกไปกับพ่อมึงออกไปนั่นแหละนะไม่ยอม
โดนทิ้งไงโดนทิ้ง ดูพี่ข้าวนอนเนี่ยพี่ข้าวนอนนานนาน
หา
งั้นหนูไม่นอนเหรอลูก
อ้าว อ้าว
เออแล้วยังไงสรุปยังไงจะนอนไหมล่ะไม่นอน
อ้าว
หืมนอนไหมลูก คิน นอนไหมครับ ไม่นอนเหรอหืม นอนไหม เต้งเต้งไหม อืม อืม อะ อะไร จะเอาอะไรเอาลาฟไหมยีราฟไหม ไม่ใช่ยีราฟสิ ไดโนเสาร์
เอา
อีตอแหล พี่ข้าวตื่นเลยเห็นไหมหืม
โอ้เออ